ครับวันนี้เราก็จะไป ใส่ปลาซิวเหมือนเดิมกันนะครับใส่ปลาซิว วันนี้ 16 นาฬิกาก็ 4 โมงเย็นครับตอนนี้ เราจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะสั้นลงกว่าเดิม 4 โมงเย็น 4 โมงเย็นประมาณ 6 โมงเย็นเราก็จะไปเก็บจะไม่ใส่ค้างคืน ปกติก็อยู่ที่ 3 ถึง 4 ชั่วโมงนะครับที่ใส่ไว้ แล้วไอ้ที่เราใส่ไว้เนี่ยมันก็ แดดมันร้อนนะครับตอนวันนี้จะไปตอนเย็น เรามาดูตอนเย็นนะครับว่ามันจะ ได้ผลหรือเปล่า วันนี้ใส่ วันนั้นใส่ 6เฮ้ยวันนั้นใส่ 9วันนั้นมาใส่ 9แล้วก็วันนี้มา 12นะเพิ่มมา 3 อันแล้วก็ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นข้าวสวย กะปิแล้วก็เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ เป็นยังไงกันบ้าง อ้าวเหยื่อ นี่นะครับวันนี้เหยื่อ นี่วันนี้คือเหยื่อของเราก็จะเป็น ข้าวสวยเหมือนเดิมคลุกกับกะปิ สงสัยปลาซิวจะชอบกินนั่งใส่เหยื่อกันอันนี้ นี่คือกระป๋องสำหรับใส่เหยื่อแล้วนะครับ นี่คือกระป๋องใส่เหยื่อ วันนี้ไม่ใส่เหยื่อเยอะนะ เพราะว่าวันนั้นเราใส่เหยื่อแล้วมันเหลือเยอะ พอมันเหลือแล้วเราก็ให้ กุ้งหอยปูปลาแถวนี้มันกิน แต่วันนี้จะใส่นิดเดียว ก็มันเหนียวอยู่แล้วแต่เราก็ทำให้มันติด ตรงปากขวดมันเนี่ย แล้วก็เวลาใส่นะครับอย่าให้ขวดมันล้ม เดี๋ยววันหลังเราต้อง ติดโฟมใส่มั่งแล้วติดโฟมเพื่อให้มันลอย ดักมันเลยนะครับ สำหรับนี้ 1 2 3 4คือถ้ามีปลาซิวน่ะ มันเข้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาช่วงแดดร้อนเนี่ย มันจะตาย แล้วก็ปลาซิวมันจะชอบอยู่ใต้พุ่มไม้ แต่เราก็ต้องหาอะไรมา บังใต้ร่มไม้มันไว้หน่อยนะครับ เวลาเอาใส่มันก็อย่างนี้นะครับจะอยู่รูปทรงเนี้ย สุดท้ายเราลุยนี่เลยนะ ค่ำแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้เหยื่อนิดเดียว เหยื่อนิดเดียว แต่ก็จะดูว่าเหยื่อนิดเดียวเนี่ยจะได้ผลหรือไม่นะครับ เขามาหาปลากันแล้วรอบหนึ่ง ข้างนี้ผมใส่ปลาซิวนะครับ จะเข้าหรือเปล่า ตัวนี้นี่เข้ามาแล้ว ตัวนี้มีปลาซิวเข้าข้างในแล้ว หมานครับหมานวันนี้ หมานช่วงเย็นๆช่วงค่ำๆนะครับ ตัวนี้ยังเงียบอยู่ มีปลาเข้าข้างในแล้ว เห็นปลาซิวเข้าข้างในบ้างแล้วนะ นับตัวได้อยู่ตอนนี้ เราอยากเจอแบบนับตัวไม่ได้ คือมันเข้าเยอะ ด้านนี้ยังเงียบนะครับ ฝั่งนี้ใส่ไป3อันนี้มีปลาซิวอยู่ด้านนอก ด้านนอกยังไม่เข้านะครับอันนี้ยังไม่เข้า ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็อันนี้ตัวนี้เข้าแล้ว ฝั่งเนี้ยฝั่งขวามือเป็นคลองยาวๆเนี่ย มีปลาซิวเริ่มเข้าแล้ว ก็ในระยะเวลาที่รอนะครับผมก็ เอาละครับนี่ก็ตกเย็นแล้ว ตัวนี้เราเอาไว้ ข้ามคืนไม่ได้นะครับ ไว้ข้ามคืนนี่อาจจะ ปลาอาจจะตายมีกระป๋องหนึ่งลอยไปกลางน้ำแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บข้างในมาออกมาข้างนอกนะ มีกระป๋องหนึ่งลอยกลางน้ำนู่น ใช่ของเราไหมเออใช่อยู่เนี่ยเริ่มตายกันแล้ว แต่มันลอย ถ้าเอาไว้กลางคืนเนี่ยหอยมันจะมากินนะเดี๋ยวเรารีบเก็บแล้วมันค่ำแล้ว เฮ้ยสามอัน อันที่สี่ ห้าเอ้ยเอาสี่ก่อน ไปไม่ไหว มันค่ำแล้วทุกคนค่ำเร็วมาก เดี๋ยวขออนุญาตไล่เก็บให้แบบรวดเร็วก่อน ครบทุกอันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าใส่ข้ามคืนเนี่ย ไปหมดไหมหมดยัง หมดหรือยังหมดแล้ว อันนี้ไม่ได้ ถ้าใส่ข้ามคืนนี่มีโอกาส ปลาเราหมดแล้วก็หอยก็จะมากินอ้าวงัดไม้ ลง เดี๋ยวขอเก็บรวบรวมก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอีก มีอันหนึ่งปลิวไปกลางน้ำน่าจะเป็นอันแถวนี้ น่าจะเป็นหลุดมาจากตรงนู้น เนี่ยก็จะลอยไปเรื่อยๆอันนี้มีไหม ได้ไหม เงี้ยว โอ้ยค่ำแล้วทุกคนค่ำเร็วมาก กลับมาให้อภัยแล้วกลับมากลับมา กลับมากลับมากลับมาโอ้มีปลาอยู่ ได้อยู่นะตัวนี้ได้อยู่ อุ้ย แต่ผมตกน้ำ ฝั่งตรงข้ามหนึ่งอัน เดี๋ยวมานับก่อน 1 2 3 ค่ำ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเติมไฟก่อน ผมเติมแสง มันค่ำแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา อีกรอบนึง เรามาดูอีกรอบนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามุ้งตาข่ายมาใส่ มาชาวบ้านเขาจะว่าตัวอะไรไฟกระพริบกระพริบ นะผมมาใส่ปลาซิวนะครับผมมาใส่ปลาซิว ว่าจะมาเอาพรุ่งนี้เช้าแต่ ถ้ามาพรุ่งนี้เช้าเนี่ยปลาซิวมันตาย เน่าแน่นอนครับถ้าพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวผมจะข้ามสะพานไปเอาอันสุดท้าย อันสุดท้ายที่ไม่มีฝาปิด แล้วผมใช้ หญ้าอุดฝามันไว้ จะเป็นไง จะมีหรือเปล่าจะได้ไหมเอ้ย มีอยู่ นี่ไง เข้าอยู่ครับได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาหอบกลับไปเทที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเทที่บ้านเหมือนเดิม ไปรวบรวมดูว่า มันได้เยอะได้น้อยยังไงฮะมีหอยมาด้วย ไม่เป็นไรเราเอากลับทั้งหมดเลย ครับแล้วนี่ก็คือผลงานนะครับปลาซิวที่ได้มาวันนี้ ก็ค่ำเลยนะครับวันนี้ได้มา บางอันก็ได้น้อยบางอันก็ได้เยอะบางอันก็มีพวกหอยเข้าไปนะครับเนี่ยมันก็เริ่มมีตัวตายกันแล้วนะ บางขวดเนี่ยตายกันแล้วแต่เหยื่อสูตรนี้เนี่ยโอเคนะครับใช้ได้ก็ถือว่าปลามันเข้าเนี่ยไอ้ขวดนี้เนี่ยเริ่มตายแล้ว ถ้าเราเอาไว้ถึงตอนเช้าเนี่ย ตายหมดทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยที่ยังเต้นๆอยู่เนี่ยก็อาจจะมีตายกันด้วยนะครับ สำหรับการใส่ ปลาซิวในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารวม เทรวมกันก่อน นะหลายๆขวดถ้าเรามีหลายๆขวดเยอะกว่านี้เนี่ยมันก็น่าจะได้เยอะนะครับ อันนี้ใส่ช่วง เย็นแล้วก็มันค่ำนะครับ มันค่ำเนี่ยปลามันก็เริ่มจะนอนเหมือนกันเนาะ ปลามันเริ่มจะนอนแต่ถ้าเราใส่ตอนเช้าเนี่ยก็อาจจะ มีส่วนที่ได้เยอะแต่ถ้าเป็นกลางวันน่ะ กลางวันก็ได้เหมือนกันได้เยอะเหมือนกันแต่ปลา จะตายเร็วนะครับ ปลาตายเร็วเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วทีนี้ ปลามันเข้ามาอยู่ในขวด แล้วขวดมันก็มันเหมือนมันอบ นะครับเหมือนมันอบผิวน้ำให้มันร้อนน่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ในแหล่งน้ำปกติแล้วถ้าปลามันร้อนมันก็จะลงข้างล่างใช่ไหมพอมันลงข้างล่างมันก็ เย็นมันขึ้นมากินอาหารแล้วมันก็จะลงข้างล่างนะแต่ถ้ามันอยู่ในขวดเนี่ยก็คือ เหมือนอยู่ในเตาอบมันแหละนะครับถึงจะเป็นอยู่ในน้ำเหมือนกันนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ได้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ มี1ขวดไม่ได้เหมือนเดิมนะแต่บางขวดเข้าเนี่ยก็เข้าเยอะ นะเดี๋ยวครั้งต่อไปก็ต้องหาวิธีกันไม่ให้หอยเข้า นะครับหอยมันเข้าไปเนี่ยค่อนข้างจะ ก็แปลกใจนะมันเข้าไปได้พอดีตัวมันเลย นะครับนี่ถังนี้เริ่มตายกันแล้ว ครับเราเทออกมาแล้วก็มา รวบรวมกันก่อนนะว่ามันได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะ ต้องเทเอาปลาออกให้หมดนะครับ นะก็ปลาซิวที่ได้มานะก็อาหารที่ทำกินได้ ก็จะมีทั้งเอามาทำปลาจ่อมนะครับทำปลาจ่อมทำ กับข้าวหรือจะเป็นหมกปลาซิวอย่างนี้ก็ได้นะครับหมกใบตองกล้วยหรือจะเป็น ถ้าทางอีสานก็จะเรียก อุปลาซิว อุปลาซิวนะครับอุปลาซิวนั่นก็คือทำกินง่ายๆนะใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็มันปลาซิวเนี่ยมันสุกเร็วอยู่แล้วนะครับกินทั้งตัวเลยก็ได้หรือใครที่อยากจะชุบแป้งทอดก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ สำหรับปลาซิววันนี้ได้มาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขอฝากอีกคลิปนึงนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนหาปลาซิวนะครับนะใครที่ หาปลาซิวได้ก็ จริงๆแล้วก็เอาลงขายตลาดได้นะถ้ามันได้เยอะนะครับ นะก็ฝากกันไว้สำหรับคลิปวันนี้นะครับนี่ได้มานะครับ ค่อนข้างที่จะ ก็โอเคนะสำหรับได้มาวันนี้ เดี๋ยวเราก็มาล้างน้ำล้างอะไรออกให้ดูสะอาดสักหน่อยนะครับ จากนั้นแล้วเราก็เอานำไปประกอบอาหารได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ขอตัวลานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะไปหาปลาซิวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับใครมีสูตรเหยื่อเด็ดๆนะครับที่จะเรียกปลาซิวหรือ หาปลาซิวได้เยอะกว่านี้นะครับก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับต้องขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ